คือ Music Ducking ครับ Music Ducking เนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับฟังก์ชันที่ ดี เจ พูดเนาะแล้วเสียงเพลงมันจะเบาเอง เวลาที่เราเสียบเพลงเข้าไปที่ช่อง สอง เสียบไมค์เข้าไปที่ช่องหนึ่งเนี่ยแล้วกด Music Ducking เวลาที่เราพูดไมค์ปุ๊บเสียงเพลงก็จะเบาเองอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็ต่อไปเป็น Feedback Eliminator นะครับหรือว่าตัวกันหอนนั่นแหละ เวลาที่ไมค์มีเสียงหอนอะไรเงี้ยกดปุ่มนี้ปุ๊บเขาก็จะจัดการเสียงหอนให้อัตโนมัตินะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับลำโพง สอง รุ่นนะครับ จากทางแบรนด์ Mackie ก็คือ Mackie Thump ที่เป็นซีรีส์ เอ็กซ์ ที นะครับเพิ่งออกมาใหม่เลย จุดเด่นของลำโพงรุ่นนี้เนี่ยคือความอเนกประสงค์ครับ มันเป็นลำโพงแอมป์ในตัวที่มีฟังก์ชันค่อนข้างเยอะมากครอบคลุมมากนะครับ สามารถใช้งานได้ง่าย และที่สำคัญเสียงดัง เสียงดี และก็มีน้ำหนักที่เบามากๆขนย้ายคนเดียวได้นะครับผม แล้วก็มีความทนทานเหมือนกับที่แบรนด์เขาการันตีมาว่า build like a tank หรือว่าสร้างมาเหมือนรถถังเลยครับ มาบอกราคาค่าตัวกันก่อนดีกว่า ที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยจะเป็น สอง รุ่นนะครับ ก็คือเป็นรุ่นที่เป็น สิบสอง นิ้วอ่าชื่อรุ่นว่า Mackie Thump สองหนึ่งสอง เอ็กซ์ ที นะครับ แล้วก็ทางด้านนี้นะครับเป็น Mackie Thump สองหนึ่งห้า เอ็กซ์ ที ก็คือ สิบสอง นิ้วและ สิบห้า นิ้วนะครับผม ราคาเนี่ยจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ ตัว สิบสอง นิ้วจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ตัว สิบห้า นิ้วเนี่ยจะแพงกว่าประมาณ สองพัน นะครับ ก็อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลำโพง สอง ตัวนี้ก็เหมาะกับงานหลายประเภทครับ อย่างพวกงานอีเวนต์อะไรเงี้ยที่จะต้องใช้ลำโพงเคลื่อนที่เร็วนะครับ มีน้ำหนักเบาเนี่ยเอาไปตั้งปุ๊บขาตั้ง แล้วก็สามารถเสียบไมค์หลังตู้ มีฟังก์ชันบลูทูธเปิดเพลงอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าเป็นงานดนตรีสดนะครับที่จะต้องใช้ลำโพงเป็นลำโพง พี เอ หรือว่าลำโพงมอนิเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถรองรับได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าเขามีความดังที่ค่อนข้างเยอะ และเวลาที่เปิดดังก็ไม่แตกด้วยนะครับ เหมาะสำหรับทำเป็นทั้ง พี เอ และมอนิเตอร์เนาะหรือว่าเป็นงานเครื่องเช่านะครับที่จะต้องอามีการติดตั้งแล้วก็รื้อถอนอยู่บ่อยๆนะครับ เวลาที่เราโหลดของอะไรเงี้ย การที่มีตู้เบาก็จะช่วยเบาแรงเราไปได้เยอะนะครับ แล้วก็ร้านอาหารผับนะครับที่จะต้องมีลำโพงก็แน่นอนแหละ ลำโพงตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าเอาไป entertainment ในบ้านเลยนะครับ เอาไว้เป็นเครื่องเสียงติดบ้าน เอายกออกไปเพื่อที่จะร้องคาราโอเกะในบ้านอะไรเงี้ย ก็ทำได้เช่นเดียวกัน มาดูถึงเรื่องสเปคกันบ้างดีกว่านะครับ สเปคของเจ้าตัวนี้บอกเลยว่าแอมให้มาแรงมากๆ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ เหมือนกันทั้ง สอง ตัวเลยนะครับผมก็จะมีข้อแตกต่างกันแค่ดอกเสียงกลางเท่านั้นนะครับ ดอกวูฟเฟอร์ที่ตัวนี้เป็น สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น สิบห้า นิ้วนะครับ ส่วนแสงแหลมเป็น หนึ่ง นิ้วเท่ากันนะครับผม ความดังสูงสุดเนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ดี บี แล้วก็ฟังก์ชันที่ให้มาในตัวเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังตู้นิดนึงนะครับ มาดูช่องเชื่อมต่อกันก่อนเลยดีกว่าว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับ มีช่องเชื่อมต่อ Input ที่เป็น Combo Jack เนี่ยสองอันนะครับ สามารถเสียบเป็นแจ็คกีตาร์ได้ หรือว่าสามารถเสียบเป็นแจ็คแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ช่องแรกเนี่ยสามารถเสียบไมค์ได้โดยตรงนะครับ ถ้าเกิดเสียบไมค์ปุ๊บก็กดปุ่มนี้เข้าไปให้กลายเป็นไมค์นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ มี volume แยกกันทั้งสองช่องนะครับ หรือว่าช่องสองเนี่ยก็จะมี Input พิเศษอีกหนึ่งอันก็คือเป็นช่อง สามจุดห้า นะครับ แจ็ค สามจุดห้า ก็ไว้เปิดเพลงนะครับ เสียบเข้าไปได้เลย และช่องสัญญาณขาออกนะครับก็จะเป็นแบบช่อง Through นะครับ Through ก็คือผ่านออกไปเลยนะครับ ก็จะผ่านสัญญาณจากช่อง หนึ่ง และช่อง สองเนี่ยออกไปที่ช่อง Through ได้ ในกรณีที่เราจะพ่วงลำโพงจำนวนหลาย ๆ ตัวนะครับ ส่วน knob volume นะครับก็จะมีอยู่ สาม ตัวด้วยกันนะครับ ก็แยกชัดเจนนะครับ เป็น volume ตัวที่ หนึ่ง ตัวที่สองนะครับ แล้วก็ main volume ก็คือ volume รวมของทั้งตู้นะครับ ตัวลำโพงตัวนี้จะมีโหมดเสียงให้เลือกทั้งหมด สี่ โหมดนะครับ ก็จะเป็น Music Live Club Mon นะครับ ความแตกต่างก็จะขึ้นอยู่ตรงด้านหลังตู้เลยนะครับว่าเออมิวอ่า Music เนี่ยก็จะเป็น contour หน่อยนะครับ ยก low ยก high อะไรเงี้ย Live ก็จะมีความแฟลตนะครับ มีจะความค่อนข้างแฟลตนะครับ ยก high กับยก mid low นิดนึงนะครับคลับเนี่ยยก low เยอะมากนะครับ contour เยอะมากก็เอาไว้ฟังเพลงตึบตับได้นะครับ หรือว่าใช้งานเป็นมอนิเตอร์เขาจะมีการ cut mid low มาให้แบบนี้นะครับ สามารถกดเลือกโหมดได้ทางปุ่มนี้เลยนะครับ กดปุ๊บโหมดก็จะเปลี่ยนไปนะครับผม ส่วนอีกโหมดหนึ่งที่มีแยกออกมานะครับก็คือ outdoor mode นะครับ outdoor mode เนี่ยก็คือโหมดที่ใช้งานภายนอกอาคารนั่นแหละ เวลาที่เรากด outdoor mode ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเสียงที่เหมาะกับการใช้งานภายนอกมากขึ้นนะครับผม ฟังก์ชันต่อไปนะครับคือ music ducking ครับ music ducking เนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับเหมือนฟังก์ชันที่ ดี เจ พูดเนาะแล้วเสียงเพลงมันจะเบาเองนะครับผมเวลาที่เราเสียบเพลงเข้าไปที่ช่อง สอง เสียบไมค์เข้าไปที่ช่องหนึ่งเนี่ยแล้วกด music ducking เวลาที่เราพูดไมค์ปุ๊บเสียงเพลงก็จะเบาเองอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็ต่อไปเป็น feedback eliminator นะครับหรือว่าตัวกันหอนนั่นแหละ เวลาที่ไมค์มีเสียงหอนอะไรเงี้ยกดปุ่มนี้ปุ๊บเขาก็จะจัดการเสียงหอนให้อัตโนมัตินะครับ ตรงนี้เป็น front แอล อี ดี สามารถเปิดปิดเนี่ยบริเวณตรงนี้ได้ไฟที่อยู่ตรงข้างหน้าตู้นะครับ และทีเด็ดนะครับคือฟังก์ชันบลูทูธนะครับบลูทูธเนี่ยเขาจะมีทั้งบลูทูธที่ใช้สำหรับ stream เพลงเข้าไปนะครับ เปิดเพลงผ่านบลูทูธนั่นแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบลูทูธตัวนี้สามารถลิงก์ลำโพง สอง ใบเข้าหากันได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเปิดเพลงผ่านบลูทูธได้เลยนะครับ ในกรณีที่มีลำโพง สอง ใบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่บลูทูธสามารถทำได้นะครับ ก็คือการควบคุมทางไกลนะครับ ผ่านพวก iPad นั่นแหละครับ โดยแอปที่ใช้เนี่ยก็คือ Thump Connect สอง นะครับ เราก็สามารถต่อบลูทูธเข้าไป เสร็จแล้วเข้ามาที่หน้าแอป นี่ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ สามารถปรับแต่งความดังเสียงของ Channel หนึ่ง สอง หรือว่า Main ได้ สามารถปรับโหมดของเสียงได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าในกรณีที่เราจะเพิ่มลำโพงอีกใบ เราก็กด Speaker Link ตรงนี้ แล้วก็ไปกดคำว่า Link อีกตู้หนึ่งนะครับ นี่เขาก็จะโผล่มาแหละว่าเป็นลำโพงสองใบนะครับ ก็สามารถควบคุมได้ในแอปตัวเดียวเลยนะครับ มาดูในส่วนของ power supply กันนิดนึงนะครับ หรือว่าตัวจ่ายไฟของเขาเนี่ยสามารถเสียบปลั๊กเข้าไปตรงๆได้นะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงมีแอมป์ในตัวนะครับ ก็ไม่ต้องการที่จะเชื่อมต่อแอมป์แยก ที่พิเศษก็คือ power supply นะครับ หรือว่าแหล่งจ่ายไฟของตัวตู้เนี่ยเขาสามารถรองรับแรงดันไฟได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย โวลต์จนถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ไฟตกเนี่ยตัวนี้ก็จะไม่มีปัญหา และที่บอกไปนะครับว่าตู้ Thump เนี่ยมีน้ำหนักที่เบามากๆนะครับ เบาแค่ไหนนะครับ ตัวตู้ สิบห้า นิ้วเนี่ยจะน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สิบหก กิโลนะครับ แต่ตัวตู้ สิบสอง เนี่ยก็จะเบากว่านะครับ หนักอยู่ประมาณ สิบสาม กิโลเท่านั้นเอง ถ้าเกิดเทียบกับตู้ใบอื่นๆเนี่ยก็จะหนักประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลไปแล้วนะครับสำหรับตู้ที่มีแอมป์ในตัวนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ค่อนข้างเบา ในส่วนของการติดตั้งนะครับ หรือว่าการเอาลำโพงเนี่ยไปใช้งานแบบไหนได้บ้างนะครับ ก็จะมีท่านี้เลยครับ เป็นเสียบเสานะครับ สามารถเสียบเสาได้นะครับ หรือว่าจะเอาไปวางนอนเป็นมอนิเตอร์ก็สามารถทำได้ครับ ตัวนี้ก็บากมุมเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือการติดตั้งอีกหนึ่งแบบที่ตัวนี้สามารถทำได้ก็คือสามารถแขวนได้ครับ เพราะว่าข้างบนเนี่ยเขาจะมีรูน็อต eye bolt นะครับ เบอร์สิบนะครับ ก็สามารถแขวนสลิงขึ้นไปเพื่อติดตั้งได้เลย ต่อไปเป็นเรื่องของน้ำเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปฟังเสียงของตู้สองใบนี้กันครับ
เสียงขลุ่ยครวญหวนมากับลม พี่สะอื้นฝืนระทม กล้ำกลืนฝืนคมใจเหงา ขลุ่ยครางครวญพี่หวนคะนึงถึงเจ้า ฟัง
น้ำเสียงของตัวนี้นะครับก็จะออกแนวไปทางโปร่งสบายเนาะเสียงกลางเนี่ยฟังโปร่งมากนะครับแล้วก็เวลาที่เปิดเสียงดังๆเนี่ยเสียงก็ไม่ค่อยที่จะแทงหูมากเท่าไหร่นะครับรวมถึง mid low ที่เขา boost มาเนี่ยมีความกำลังดีเนาะไม่ได้หนาไปไม่ได้น้อยไปนะครับ low ก็กำลังพอดีพอดีนะครับและตอนที่เปิดดังมากๆเนี่ย limiter ก็ค่อนข้างที่จะทำงานได้ดีมากนะครับเพราะว่าเสียงเขาไม่แตกเลยแล้วก็ยังมีความพุ่งอยู่ไม่ได้ drop นะครับ สรุปแล้วครับสำหรับตู้สองใบนี้ก็เหมาะกับการใช้งานหลายประเภทเลยนะครับมีความเบานะครับสามารถขนย้ายได้ง่ายๆขนย้ายคนเดียวได้นะครับผมแล้วก็มีความทนทานที่ค่อนข้างสูงเลยเพราะว่าเขาการันตีมาเลยว่า built like a tank ใครไม่เชื่อเนี่ยลองไปดูในคลิปที่ทาง Mackie ทดสอบตู้เขาดูค่อนข้างโหดมากแล้วก็น้ำเสียงที่เป็นสไตล์ Mackie นะครับบอกเลยว่าแนวนี้เป็นเอกลักษณ์มากจริงๆนะครับใครที่ชอบน้ำเสียงฟังโปร่งสบายเน้นเสียงกลางที่โล่งๆนะครับก็แนะนำเป็น Mackie ได้เลยใครที่สนใจลำโพงรุ่นนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาทางเพจ เอ ที ได้เลยนะครับหรือว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถทักมาได้นะครับทางเรายินดีให้คำปรึกษาทุกรูปแบบนะครับสำหรับวันนี้ เอ ที ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อน จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ย้อนชมคลิปเก่าได้ที่ YouTube Channel เอ ที อย่าดูเพลินกด Subscribe กันด้วยจ้า อีกหนึ่งช่องทางรับข้อมูลข่าวสารวงการเสียงได้ที่เว็บไซต์ เอ ที และสมัครสมาชิกวันนี้รับส่วนลดสินค้าทันที